นี่แหละครับกอวิเศษเจ้าของเพลงไทยดำรำพันนะครับซึ่งมาแสดงหนังให้กับคุณชรินทร์ นันทนาครนะครับคนนี้คุณกิ่งดาวจันทร์สวัสดิ์นะครับ กอวิเศษมาแสดงหนังเรื่องรักข้ามขอบฟ้านะครับออกฉายปี 2013 ซึ่งเป็นหนัง 16 มม.เรื่องแรกนะครับที่คุณกอวิเศษเข้ามาแสดงนะครับ กอวิเศษแสดงหนังอยู่ 3 เรื่องนะครับก็คือรักข้ามขอบฟ้าปี 2013 ไทยดำรำพันปี 2014 นะครับแล้วก็น้ำผึ้งพระจันทร์ปี 2015 นะครับแต่ว่าน้ำผึ้งพระจันทร์นั้นเป็น 35 มม.ของคุณชรินทร์นะครับ เรื่องนี้ก็จะได้เห็นนักร้องชื่อดังนะครับกอวิเศษ มาแสดงเป็นพระรองของเรื่องนะครับอยู่ในฝ่ายเดียวกันกับฝ่ายพระเอกนะครับคนนี้ทักษิณจำผลนะครับกอวิเศษจะถูกจับมัดอยู่นะครับมีกอวิเศษมีประจวบเรื่องจำดีมีกิ่งดาวจันทร์สวัสดิ์แล้วก็เพชรราชชวราชนะครับ ด้านหลังคุณทักษิณจะเป็นคุณวัฒนาชลากรเป็นฉากท้ายๆเรื่องนะครับซึ่ง จะเห็นบทบาทการแสดงของกอวิเศษ ตำรวจก็ยิงนะครับกอวิเศษก็สมบัติก็จะมาช่วยกอวิเศษนะครับ ก็เป็นหนังซึ่งนำ นักร้องชื่อดังไทยดำรำพันในสมัยนู้นนะครับมาแสดงหนังไทยเป็นเรื่องแรกนะครับ ก็โชคดีนะครับที่ยังมีฟิล์มเหลืออยู่นะครับจึงได้เห็นบทบาทการแสดงของคุณกอวิเศษนะครับแต่ว่า หนังสมัยนั้นเป็นหนัง 16 มม.ภาคสดๆนะครับเราก็จะได้ฟิล์มมาเป็นฟิล์มที่ไม่มีเสียงนะครับต้อง เวลาฉายสมัยนั้นจะต้องพากย์กันสดๆนะครับ ตอนนี้ก็ดูกันแบบไม่มีเสียงนะครับผมก็บรรยายประกอบนะครับ สมบัติเมธานีนี่ยิงปืนกลนะครับ วิ่งไปนะครับมีกอวิเศษนะครับอยู่ทางนี้นะครับเป็นฉากคิวบูในตอนท้ายเรื่องรักเธอเสมอนะครับ กอวิเศษก็จะจับคู่กับ นักร้องไทยนะครับกิ่งดาวจันทร์สวัสดิ์นะครับเจ้าของเพลง ปูน้อยหนีบมือนะครับ เดี๋ยวมาดู ลีลาการแสดงของคุณกอวิเศษนะครับจับปืนได้แล้วครับ คุณกิ่งดาววิ่งไปข้างหลังนะครับก็ยิงนะครับ เห็นไหมครับ ก็เป็นหนังอยู่เรื่องเดียวนะครับที่เหลืออยู่นะครับส่วนไทยดำรำพันนั้นไม่มีฟิล์มแล้วนะครับน้ำผึ้งพระจันทร์นั้นก็คุณกอวิเศษก็จะออกมาร้องเพลงอยู่แค่ฉากเดียวนะครับ แต่สำหรับเรื่องรักเธอเสมอนี่เล่นเยอะเลยนะครับเล่นเป็นตัวเดินเรื่องนะครับปืนไม่มี คุณกิ่งดาว ก็ บอกส่งสัญญาณเอาระเบิดมา เอาระเบิดมาแล้วก็ส่งให้คุณกิ่งดาวบอกให้คุณกิ่งดาวขว้างไป <laughs> เคยดูนะครับฉากนี้จะเป็นฉากตลกของเรื่องนะครับถอดสลักก่อนนะครับแล้วก็ขว้าง แต่ไม่ขว้างครับโยนไปให้คุณกอวิเศษแล้วครับคุณกอวิเศษก็รีบรับแล้วโยนต่อไประเบิดตูมเลยนะครับ ก็เอาไว้พากย์ตลกตลกในสมัยนั้นนะครับ แหม ยอดเยี่ยมไปแล้วครับ แล้วก็จะมีอีกฉากหนึ่งนะครับที่หลังจากที่ต่อสู้กันแล้วก็กอวิเศษก็จะมาอยู่ที่ หมู่บ้านนี้นะครับแล้วก็จะมีคนถูกยิงแล้วก็คุณทักษิณจำพลนะครับก็จะเข้ามานะครับเพื่อที่จะ ทำร้ายคนเหล่านี้นะครับขี่ม้าเข้ามาแล้วครับทักษิณจำพล กอวิเศษก็จะไปเอา มีดมาสู้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวคุณสมบัติจะเข้ามานะครับก็จะเป็น บทพูด dialogue ของทักษิณกับสมบัตินะครับ แล้วก็จะไปต่อสู้กันนะครับ ก.วิเศษก็จะอยู่สั้นๆในฉากนี้แหละครับ ก็ ถือว่าเป็น นักแสดง เป็นนักร้องนะครับที่มาแสดงหนังแล้วก็มีบทพูดด้วยนะครับ สมัยก่อนนักร้องเวลามาแสดงหนังส่วนใหญ่ก็จะแสดงในฉากที่ตัวเองร้องเพลงเท่านั้นแหละครับ แล้วก็ ออกฉากแล้วก็หายไปนะครับ แต่สำหรับ ก.วิเศษนี่ มีบทพูดนะครับ แล้วก็เป็นตัวเดินเรื่องเหมือนกันนะครับ วันนี้ก็เลย ตัดแยกมาให้ดูเฉพาะคุณก.วิเศษนะครับ เพราะว่าเป็น ภาพซึ่งหาดูยากนะครับ คุณสมบัติเมธานีเข้ามาแล้วนะครับ ภาพเกี่ยวกับคุณก.วิเศษที่แสดงหนังก็จะหมดเท่านี้แหละครับ